สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้วค่ะน้องๆค่ะโอ้ยรีบรีบงงเลยทำอะไรก็ไม่รู้อะ ทำไม่สำเร็จทำยังไงก็ไม่รู้หาอะไรก็ไม่เจอ เนาะ โอ้พี่จะบ้าตายจะบ้าตายยิ่งรีบก็ยิ่งหาอะไรไม่เจอ อืมเอาตามนี้ก็แล้วกันนะคะน้องๆค่ะ ลาวกาชาดของเรา ยิ่งกลัวไม่ทันอยู่เพราะว่าสามรัฐพี่ให้ไปแล้วเนาะ อ่ะ รุ่นอันนี้ทีนี้เรา นะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันค่ะ เดี๋ยวไม่ทันแน่แน่เลย อืมลาวกาชาดนี่นะ นะไปนี่อันนี้ดาววีของเรา อันนี้ดาวปก ดาวปกไม่มีที่นะคะน้องๆค่ะจัดไป ดูสิเลขไม่สวยไม่ชอบพี่ไม่ชอบบอกตรงเลยว่าไม่ชอบ อืมมีตัดทิ้งนะไม่บอกดีไหม เนาะ <laughs> อ่าเราเอาตัวเด่นๆกันแล้วกันนะไปเล่นหรือว่าจะเอานี่ผสมลงเอ้ยนี่ก็มีเนาะมีอยู่ตัวเด่นของเราโอ้สบายเลยทีเนี้ยไม่ต้อง มาต้องมา เอาอันนี้ละอืมนี่ตัวเด่นนะ นะคะน้องๆค่ะนี่ตัวเด่นเราเขาสองชุดนี่มี วันนี้เป็นเลขที่อะไรที่ไม่ชอบมีชอบที่สุดคือสี่ตัวเดียวในนี้แต่ทำได้อย่างนี้พี่เลือกไม่ได้ อันนี้ ที่ตัดทิ้งทั้งชอบทั้งไม่ชอบ ชอบด้วยไม่ชอบด้วยที่ตัดทิ้งเพราะ แต่มันเท่ากัน กับตัวนี้ พี่ก็เลยเลือกตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรทำไมต้องเลือกอันนี้ นะ นะคะน้องๆค่ะ แปลกไหมเลือกอันนี้ดูสิ นี่สามตัวก็เยอะเนาะกี่ชุดไม่รู้หนึ่งสองสามเมื่อคืนพี่ยังให้ไม่นั่นเลยแต่พี่ก็มันก็มีเยอะเนาะหมายถึงเนาะ ถ้าบาทสองบาทเนาะน้องก็ตัดเล่นเนาะตัดเล่นก็ได้นะดาวปกนะเมื่อคืนนี้เนาะ เข้าทั้งดาวปกดาววีเมื่อคืนนี้โหสุดยอดเลยเรา นะ ที่พี่พูดไป นั่นหมดเลยเข้าหมดเลยโอ้ยดีใจปังๆดีใจด้วยนะคะน้องๆ ใครที่ได้เนาะ อืม อย่างพี่ได้อยู่แล้วล่ะ อ่ะเพราะว่าพี่ตัดเล่นทุกตัว เนี่ยอันนี้ที่ที่เมื่อคืนพี่อธิบายน่ะพี่ชอบพี่ก็เล่นพี่ก็ได้พี่ได้นะ เพราะว่า โอ้ยรักพี่เสียดายน้องเนาะพี่ก็ลงลงไปใครชอบตัวไหนก็คือเล่นนะคะ ถ้าชอบตัวที่พี่ที่พี่พูด ที่พี่พูดนะก็โอเคนะคะ อืม ถ้าใครเล่นตัวที่พี่พูด ก็โอเคแต่พี่ก็เล่นหมดแหละ ทั้งพูดทั้งไอ้นั่น ไอ้ไอ้ก็ไม่เล่นทุกตัวหรอกค่ะน้องๆเพราะว่ามันเยอะเนาะ พี่ก็เลือกเอา นะตัวที่เด่นๆมาไอ้นั่นกันมาผสมกันเนาะ ที่พี่พูดถึง อย่างเจ็ดเมื่อคืนนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างโอ้เสียดายให้วิ่งให้รูดเนาะ ที่พี่พูด ถึงอะไรน่ะมันชอบมา เอาเอาดูนี่ดูนี่ดูนี่ผิดปกติไหม เนี่ย คู่วินอยู่นี่ แต่พี่ลงอันนี้ เห็นไหมคะ เออ เอาเลยทีนี้อ่ะ น้องๆจะทำยังไงก็ทำไปได้ลงแล้วคือคือไม่แก้นะคะ อ้าว เด่นมาอะไรนี่เด่น แต่นี่เห็นไหมเจาะ แปลกไหม อ่ะ แค่สองนะคะ เพิ่มแค่สองนะคะน้องๆ เอาแค่ ถ้าชอบนะสองศูนย์แล้วก็เนี่ย ตามนี้ก็แล้วกันนะ ตัดเล่นเอาแล้วกันนะคะน้องๆค่ะ ไม่ต้องหมดทุกตัวก็ได้ เอาที่ตัวเราชอบนะ วันนี้นะ ดูดิ พี่เด่นไอ้นี่ แต่นี่มาอย่างนี้ได้ไง แปลกไหม กลายเป็นหกตัวเลย เนาะ แต่ไม่มีในชุดนี้ เพราะมาเด่นอยู่แล้ว มาเด่นแล้วเห็นไหม นี่แหละที่พี่จะพูดถึงว่าพี่ตัดทิ้งแต่ทำไมพี่เขียนลงนี้ งงไหม งงไหม เออ เนาะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ น้องๆ เจอกันค่ะ รวยๆ ปังๆ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ สวัสดีค่ะ